อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักชาววีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเอดีเรนะจ๊ะอืมวันนี้เราก็มาจับเป็นทุนเลนนะครับผมเปลี่ยนตัวละครบ้างนะครับช่วงนี้เล่นแต่ตัวซ้ำๆนะเออ ก็พยายามเก็บแรงให้มันขึ้น supreme นะครับไม่ค่อยได้เล่นนะผมเล่นช่วงค่ำๆดึกๆนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านี่ผมทำอย่างอื่นนะ เออเราก็มาจัดกันเลยครับน้องๆตอนนี้ก็จับทูเลนมานะครับกะเอามาแก้แพนด้านะ เพราะแบบพวกตัวแบบแพนด้านาคอสเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ แพ้ทางเรานะเวลาเรา มีสตรง stack อะไรเงี้ยนะครับ เราดักพุ่มอะไรเงี้ยมันชุดเดียวตายได้เลยนะครับผมโอเคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้แบทตัวนี้มันไล่นะครับอุ้ยเกือบตายเก็บเลือดไหล ไหลเลือดหลังป้อมเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาเฟิร์อ่าพลิกมาแก้ผมเป็นแบทแมนนะค่อนข้างจะเอ้ยได้ไหมโอ้โห เฉียวหัวไปหน่อยนึงครับ แต่เมื่อกี้ได้หูมันมาข้างนะ ตอนนี้ยุ้ยแบบเป็นใบ้ไปแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนะหูหนวกไปแล้วนะ โดนแก๊กดึงหูมาข้างโอเคฝั่งตรงข้ามน่าจะมาเวทบัฟเรานะ อันนี้ผม solo rank ประมาณสี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ดาวแล้วมั้งเออใกล้จะ supreme แล้วนะครับ ก็จัดหน่อยแล้วกันน้องๆเอออันนี้พี่แบบ เล่นทูเลนเดินเกมระดับเม็ดส้มอะครับบอกแค่นี้แหละเออโอเคผมก็จะมาตีหลังตรงนี้นะ ผมไม่อยากไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับเผื่อแบทมงแบทแมนมันสี่แล้วมันวิ่งมานะ ผมน่าจะรอได้อยู่นะครับ รออีกสิบวินะ นี่ไง กะรออยู่ ก็กูรออยู่แล้วโบ้งนี่ยัดกับบานไปหนึ่งทีนะครับ แตกไปหนึ่งนะคิวไปหนึ่งตัวนะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาได้ปะเอาดิ วีดบุ้มโอ้โห ของยังไม่มีนะถ้าของมีนี่แบบไม่รอดนะวีดบึ้มเลยนะเมื่อกี้เฮีย โทษทีโทษที <laughs> วีดบึ้มคนละชื่ออะไรครับวีดบึ้มเออ โอเคครับผม ตีมังกรไปนะไปฝั่งนู้นน่าจะมาว่ะทุกคน เพราะว่าเลนนี้คือแบบ ช่วงต้นเกมตัวไหนตายเอ้ยโอ้โหมันสี่แล้วโอเค เพื่อนเอาดิ ได้นะตัวเนี้ยอันติกูมาแล้ว ขอให้โดนเออสวยแตกไปหนึ่งนะครับ จัดไปเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน แวนมาดิกูมาช่วยละ ไปไหนละฮายานี่ไงกูหลบ skill แบบซิกแซก เอาต่อไม่ได้นะทุกคน ไม่ไหลนะครับถ้าเมื่อกี้แบบได้ ulti แล้วแบบไอฮายาตายนี่น่าจะได้ไหลต่อยสักตัวนะ พอแบทก็อ่าตัวอะไรวะนะมันชื่ออะไรยุ้ยเออ มันก็ค่อนข้างใกล้จะตายนะ อันนี้ผมก็จะอ่องเท้าเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับแล้วก็ ออกขึ้นของฟาร์มชิ้นเล็กนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นอาโกนี่มาก่อนนะเอาเลือดนิดหน่อยนะครับตอนนี้ โอเค จัดไปครับน้องๆ ตอนนี้คือลูกอมดูดเลือดของ mage มันเอ้ย แวนนี่มันเวอร์ว่ะผมต้องช่วยเพื่อนแล้วปะ วีดบึ้มนี่ไงเจอวีดบึ้มเข้าไปดิ <laughs> วีดบึ้มเฉยแล้วแตกไปนะน้องๆ <laughs> เคลียร์กลางนะครับ อย่าลืมนะครับ trick ช่องผมนะครับถ้าเล่นป่าอยากเกิดอยากแบกนะครับ ไปฟาร์มให้รวยซะน้องๆ และทูเลนมันเป็นตัวที่ไม่ได้ต้อง fight บ่อยนะครับผมมันเป็นตัวค่อนข้าง late game นะครับ คือมันต้องใช้ item สักสองชิ้นนะมันถึงจะเริ่มแรงนะครับ ช่วงต้นเกมถ้าแบบทีมไม่ชงให้จริงๆก็ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับโอเค เล่นกันต่อไปนะครับอันนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ แหมอุตส่าห์เก็บ stack มารอดักนะครับนี่ ไอ้นี่มันปูถนนมารอผมนะครับมันวางบ่อยแล้วนะ มันกลัวแก๊กดึงไง แต่ผมว่าถ้าแก๊กดึงมายังไงไอตัวโดนดึงน่าจะตายอยู่สี่ตัวขนาดนี้อุ้ยมันน่าจะมานะครับ บาทีรอโอ้ย ถอยเลยอุ้ย โอ้โหบันนี่กูแตกไปหนึ่งนะครับโอเคกลับบ้านไปฟาร์มดีกว่านะครับโอเคขอเลือดแจ๋วมากครับแวนดึงโดนไหมไม่โดนนะ ไปไปไปเพื่อน ถอยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนเคเวฟแล้วกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มโดนเริ่มโดน อันนี้เผื่อแบทมานะปา skill เช็คๆไปก่อนนะครับแบทเขาหายเลยค่อนข้างเล่นยากนะตอนนี้เดี๋ยวผมว่าจะออกน้ำแข็งเป็นสักชิ้นสองนะครับ กันตายนะโอเค เฮ้ยโอ้โหดึงมาแล้วไงอะเพื่อนมันอยู่เยอะเกินเดี๋ยวแบทเข้าหลังนะ กับโบ๊ะกำวานโอ้โหกระบาลอะไรจะกระหม่อมจะกระบาลกู โอเคฝั่งนู้นไม่เล่นต่อนะก็มาดิ โอเคครับได้เอาคนนี้ละ จังหวะนี้ น่าจะได้ป้อมนี้นะผมจะรอเคลียร์เพื่อนแล้วกัน ถ้าเพื่อนเอาผมก็เอานะครับ จริงๆผมควรไปฟาร์มแหละถ้าเราแบบเล่นป่าแล้วเรามายืนอย่างเงี้ยเราค่อนข้างที่จะเสียโอกาสในการได้ track wave creep เพื่อนนะครับหรือได้เงินนะเพราะว่าถ้าเราเล่นป่าเราต้องเล่นให้รวยนะครับถ้าเราไม่รวยนี่ค่อนข้างจะแบกยากนะ ป่ามันเป็นเลนที่แบบ ถ้าเราเล่นแล้วเรารวยเร็วอยู่แล้วนะครับเราควรจะฟาร์มทำเกมให้เพื่อนนะอันนี้เดี๋ยวผมกลับไปฟาร์มก่อนนะครับ มาทะเลถลายเลน carry นานแล้วนะ เออ เพราะว่าจริงๆเออจริงๆอย่างที่ผมบอกแหละมันต้องฟาร์มนะครับ ไปจัดไปครับ ไปฟาร์มกันต่อนะครับน้องๆไปครับนี่ แดงก็ตายไปแล้วอ่ะเออ
มาดิน้อง วีดบึ้มโอ้โห มันกดล้างนะแล้วมันเด้งเลือดอ้าวเดินกลับมาทำไมหรอ <laughs> ทางตันนะครับโอเคเก็บไปหนึ่งแล้วนะมาดิโอเคได้อีกตัวสวยเพื่อน แบทอยู่ไหนเนี่ยอ๋อโอเคครับแบทอยู่ล่างนะ เลนบนเราก็ใส่สุดได้นะเพื่อนโอเค เพื่อนๆจัดการแล้วกันนะครับผมกลับบ้านก่อนนะไม่เสี่ยง เฮ้ยบอนนี่กูเวอร์จัดนะครับ โอเคครับผม เราก็กลับบ้านกลับช่องมาก่อนนะครับผมไปเติมลงเติมเลือดนะอันนี้ผมจะขึ้นเป็นลูกแก้วอ่าโอบมาก่อนนะครับ ขึ้นโอบมาก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวกันแบทมันล้วงเรานะ คือตอนนี้แบทมันแก้ทางเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออถ้าเขาเอาแต่เรานี่คือแบบเราไม่ได้เล่นแน่นะครับ เราก็ต้องออกของกันนะโอเคไม่มานะครับ จัดไปเราก็เคลียร์ wave ไปนะ ฟาร์มแบบสบายใจมากครับน้องๆอืม เอ้ย นี่ skill ไปเฮ้ยมีตัวอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่งตีนกเสร็จนะ แบทแหละผมดูทรงแล้ว ผมว่ามันต้องอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวมันต้องเอาผมแน่ มามาดิ พี่มีโอบแล้วครับน้อง พี่พร้อมเสมอนะเอาดิวีดบึ้มนี่แตกหนึ่งเฮ้ยเฮียละโอ้โห กดแข่งทันมาดิแต่กูสวนสุดบับเข้าไปโอ้โหได้แพนด้าอยู่นะเมื่อกี้ได้เฉยเลยกูงง <laughs> เนี่ยครับคือทูเลนมันเป็นตัวแก้ทางพวกแพนด้านาคอสอย่างงี้นะ จังหวะดักพุ่มหรืออะไรเงี้ยคือมันเบิร์ดชุดเดียวตายนะครับ แต่ว่าถ้าเราโดนแพนด้าย่ำสวนอาจจะตายนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาฟ้าผมก่อนนะครับ ไปไปไปน้องๆ
สกอร์มาดีมากนะตอนนี้ เจ็ดศูนย์นะครับเออ ก็ผมเล่นทีไรก็มาดีช่วงต้นเกมตลอดแหละ <laughs> พอท้ายเกมมากูยับเลยนะครับผม แต่ตัวละครเรามันเป็นตัวช่วงท้ายเกมอยู่แล้วนะทูเลนนะครับมันจะแรงช่วงท้ายอยู่แล้วนะครับ เราก็พยายามเล่นไปนะ ก็อย่างที่บอกครับผมเล่นป่านะสไตล์ผมหรือสไตล์ใครก็แล้วแต่ที่เขาแบบค่อนข้างจะเล่นอ่าเล่นโอเคนะครับ ถ้าเรารู้รู้เรื่องอ่ะเราควรแบบไปฟาร์มนะทุกคน คือไม่ใช่ว่าผมว่าทุกคนไม่รู้เรื่องนะคือแบบรู้เรื่องแต่แบบว่าเราอาจจะ บางทีเราอาจจะติดบวกหรืออะไรเงี้ยนะ อย่างเช่นถ้าตาไหนเราแบบเกมตามจัดๆอย่างเงี้ยเราควรจะ แยกไปฟาร์มเลยนะครับไม่ต้องไปออไปบวกนะเพื่อนจะว่าก็ช่างแม่งไปนะครับส่วนใหญ่เรากดโซโล่มาเจอพวกตีสามอยู่แล้วนะ ตีสามเนี้ยแม่งก็เดินกันสามคนนะแค่นั้นแหละผมเจอบ่อยมากเลย นี่ขนาดสี่สิบดาวนะเขายังเดินกันสามตัวนะครับ คือไม่สนใจคนอื่นโอ้ยสะอึก โอเคเดี๋ยวผมก็จะฟาร์มไปก่อนนะครับ คือตอนนี้เราก็มีของในระดับหนึ่งแล้วจริงๆเราออได้แหละ แต่ว่าผมว่าผมจะรอเก็บซากดีกว่านะครับน่าจะคุ้มกว่านะ โอเคนี่เฮ้ยกูขอแล้วกันผมจะเอาเลือดนะครับน้องๆโอเคครับทีมผมตายไปหนึ่งนะแก๊กนะครับ อ้าวเข้ามาดิวีดบึ้มอุ้ยโอ้โหน่าจะกดแข็งสวน ผมไม่น่าเลยนะ เมื่อกี้ห้าวไปหน่อยเวนเอ้ยตายแบบเออจัดเฮ้ยทีมผมตายไปสองอีกแล้วเพื่อนดูฟ้าให้หน่อยนะครับโอเค แต่แบทมาแน่เลยนะ ทำเอากระเบอร์อะ อย่าเดินมาให้เห็นอ่าโอเคอ้าวเจอแก๊กโอ้ยมันจะจูบปากผมอยู่แล้วนี่ไงจะจูบปากกูเหรอไอเวน เป็นผู้ชายเว้ย โอเค แตกไปนะครับน้องๆ <laughs> โอ้โหเกือบตายนะเมื่อกี้มันแบบมันเดินชิดตัวแล้วผมว่ามันเอาแน่นะครับมันเดินชิดเลยอ่ะ แบทมันน่าเกลียดเกินนะครับจริงๆอ่ะ มันเหมือนเหมือนเมื่อก่อนเวลาเดินชิดตัวแล้วเราเห็นตัวผมว่ายังโอเคกว่านะอันนี้คือมันชิดตัวเกินนะครับชิดตัวแบบน่าเกลียดจัดนะ คือแบบจูบปากกูแล้วอ่ะเออแล้วกูก็ตาย โบ๊ะเข้าไปดิ ไม่รอดเหรอไม่รอดหรอครับน้อง ไอ้เวนผมจะรอดได้ไงล่ะ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยสุดจัด สุดจัดเออกูแตกไปสองครับ มาดิแตกไปสามโอเคกูโดนอีกแล้วกูกดอบทันทำไมหรออุ้ย โหแบทเกิด โอเคเพื่อนเอาดิเออโอเคครับแวนยังแรกมาได้นะครับ เหลือเร็วมาโอ้โห อะไรมันชื่ออะไรฮายาเก็บไปสี่นะทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็ยังยังสูสีนะครับยังพอเล่นได้นะเออ dark เพื่อน dark โอเคครับเดี๋ยวผมดักก่อนนะเผื่อมีตัวมาอ้าว อ้าวไอ้นี่มาแทนก็มาเดบุ๊บ หวี บึ้มโอ้โหมัน flick ไม่หายเฮียนั่น ชื่ออะไรยุ้ยโอ้โหมัน flick ไปหายุ้ยนะเมื่อกี้ ไม่งั้นตายนะเมื่อกี้น่าจะ flick ใช่ป่ะเออผมน่าจะเห็นแหละว่ามัน flick อ่ะเออ โอ้โหเกือบเกือบเท่นะแอบผมเห็นแพนด้านะน่าจะอยู่พุ่มขวานี่นะครับพุ่มแดงนี่นะ ติ๊กบอกเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตายนะเดี๋ยวผมเก็บ stack แล้วผมเอาแม่งเลย มาเพื่อน ปึ๊บ ในนี้แหละ กูเห็น กูเห็นไงครับน้องกูเห็นไงครับน้อง <laughs> กูเห็นครับ ไอเวนแอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะครับน้องๆเป็นไงล่ะ เดี๋ยวตอนนี้แพนด้าลองนะเฮ้ยมึงแฮกเป้าวะพี่ <laughs> โอเค ไปครับเคลียร์ wave กลางก่อนนะไม่มีคนรับ wave นะครับ จัดไป เฮ้ยเพื่อน มันจะเวอร์เกินไปแล้วนี่มันถิ่นของพี่ปุ๊เขานะเว้ยแบทแมน นี่มันถิ่นของพี่ปุ๊เขานะเว้ยโอเคแตกไปอีกหนึ่งนะครับ มีตัวไหม มาครับผมปิดหลังนะจังหวะนี้ พุ่งมาอีกก็โดนดิโอ้โห แม่ skill เอ้ย ถอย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 เพื่อนถอยถอยถอยปล่อยมันไปนะ หรือจะปิดยังไง โอเคถอยไปนะครับก็จะเกิดนะเดี๋ยวผมเอาฟ้าก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยก็จะไม่เกิดยังไม่สิบห้าทีเลย โอเค แล้วฝั่งนู้นเขาได้ dark ด้วยนะ ไปไปไปเพื่อน จังหวะนี้ละต้องเอาแบบทีเผลออุ้ยมันมาแล้ววะ แบทแมนมาทำไมหรอโบ๊ะนี่ไงแตกไปอีกหนึ่งนะครับ <laughs> วิ่งมาโดนเออกูจะโดนบ้างละกูจะโดนบ้างละ <laughs> วิ่งมาแบบโดนตาแบบ มองอยู่นะครับ เฮ้ยเพื่อนยังไงดีอะเอาให้สุดดิ พี่มาช่วยแล้ว พี่แจ็คมาช่วยแล้ว หวีดบึ้มโอ้โหไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหสวยอยู่นะ นี่ทูเลนมันแบบเม็ดส้มเขาเล่นกันนะครับน้องๆเออหัดดูไว้ซะนะไอเด็กน้อยเฮ้ยเวอร์ เวอร์จัดนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ขี้ขิงไปนิดนึงนะ ก็เออมีคนทักผมด้วยว่าแบบเอ้ย ผมติดตามช่องผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแบบถามผมว่าอะไรวะ เอ้ยเม็ดส้มตัวไหนนะเออคือผมบอกเพื่อนๆก่อนนะครับผมมันไม่ได้เม็ดส้มไหมผมแค่ขี้โม้ <laughs> บึ้มไม่ได้ ไปไหนล่ะหุ้ยเกือบแตกโอเคสวย จัดไปเพื่อนโอ้โหแต่ฝั่งนู้นมันเกิดนะผมจะเอ้ย ถอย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  บึ้มโอ้โห ก็เออ ก็เพื่อนๆเขาถามผมมาแหละว่าเอ้ยเม็ดส้มตัวไหนนะผมลืมอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือผมเม็ดส้มทุกตัวอะกูบอกก่อน <laughs> คือผมเป็นคนที่โม้ไงเข้าใจป่ะเออ ผมไม่ได้เม็ดส้มนะต้องบอกเพื่อนกันนะครับอย่าเข้าใจผิดนะผมแค่แบบทำปกคลิปให้มันดูแอคดูเท่ไปงั้นแหละเออ จริงๆผมว่าแต่ว่าฝีมือผมอาจจะเม็ดส้มจริงก็ได้เออเพราะว่าผมก็เล่นเก่งอะครับน้องๆอืม พอตัวครับเอ้ยเวอร์จัดนะครับ ชมเองแล้วก็พูดเอง เท่เท่เกินนะน้องๆแหมเป็นไงล่ะ แต่พี่ก็เทพจริงอะไม่ได้โม้เออ เออได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป รอก๊อตนะครับเดี๋ยวเพื่อนมานะ ไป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  ฟาร์มไปก่อนละกันโอเคแวนจะเอาบับแดงผมนะ เจ้าพี่ก็ให้ครับน้อง แค่นั้นเองไม่ใช่เรื่องยากอือ เฮ้ยเอาหน่อยบ้านเราลองเชิงบึ้ม เป็นดาถึงกับสะดุ้งนะ แล้วกูเป็นอะไรสะอึกจัง อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนเดินอย่างงี้มึงลองโดนแบทนะเพื่อนผมก็ยังรอดอยู่นะเพราะผมมีโอบนะ ยังไงเดี๋ยว ก็มาดิแค่นั้นแหละเดี๋ยวไปเคลียร์ล่างคน ไปดันเว็บล่างก็ได้นะถ้ามันแบบเนี่ยเอ้ยโอเคได้นะ วีดปุ้ม ไม่ได้ก็ ถ้าแบบว่าโอ้โหไม่วันนี้ผมตายนะถ้าเกิดแบบว่ายังไงเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเราแบบไม่ได้สู้ตัวไหนอย่างเงี้ยคือแบบมายึกยักตรงหน้าคองอย่างเงี้ยเราควรส่งเพื่อนไปทำ wave อ่า offlane นะครับเฮ้ยไม่ใช่เลน offlane เลนมังกรของ carry นะ เพราะว่าไม่งั้นนะมันก็จะยึกยักอยู่เงี้ยมันจะเสียเวลานะครับเราต้องหาทางทำ wave นะ ถ้าเรามีตัวที่แบบพิ้วกว่านะครับเราก็สามารถไปทำได้เลยนะโอเคเฮ้ย เวอร์นะวีดโอ้โหมันกลับบ้านไอเวนกลับบ้านบ่อยเหลือเกินมึง นี่ครับก็เนี่ยเห็นปะถ้าไม่มีคนไปทำ wave ล่างเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ คือมันค่อนข้างจะแบบบางทีเราไม่รู้ว่า wave ไม่จะดันขึ้นดันลงไงนะเดี๋ยวผมเซตของรอก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมกดอบแล้วจะเป็นซื้อใต้เกิดนะครับ จัดไปน้องๆเฮ้ยแพนด้ามาดิแค่นั้นแหละโอ้ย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 อีนี่จะลาดบูกู โอ้ป้อมแตกนะครับป้อมนี้ไม่รอด เพื่อนมันอยู่พุ่มนี้นะ พุ่มซ้ายนี่นะครับ ก็มาดิ ผมเห็นอยู่แล้วนะเฮ้ยสวยหวีดบุ้ม กูเลยชอบคำว่าวีดบึ้มเฮ้ย แบทแมนมึงห้าวเกินไปละไอ้ไอ้เอ็กซ่านี่ <laughs> เขาจะด่าเลยนะ เอ้ยเวอร์นี่ไงแก๊กดึงโดนอีกแล้วอุ้ยกดแข็งซื้อได้กดอุ้ย มาเลย วีดบึ้ม วีดบึ้มอีกทีนะผมผมก็ชอบเลยนะวีดบึ้มเนี่ยวีดบึ้มอุ้ย เฮียนี่มีแข็งอีกนะ <laughs> โอเคได้อยู่นะครับ จัดไป โอ้แต่ว่าไม่มีคนทำ wave นะ ก็จะจบบ้านไม่ได้นะครับ ช่วงสิบห้านาทีซึ่งมันเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ โอเคเพื่อน จัดไปไล่ไปเลยเพื่อนเอา dark ไหม ปล่อยมันกลับบ้านแล้วเอา dark ไหมหรือไม่ก็จบเกมได้หรือเปล่า ไปครับน่าจะจบได้อยู่นะเออพอคีบก็ดันมาเร็วนะครับผมเคลียร์ wave ก่อนแล้วกัน จัดไป เอาเซ่นี่ครับเก็บ stack รอนะแพนด้าตัวเดียวไม่น่ารอดนะครับอุ้ยแบตเกิดด้วย กูใส่ก่อนแล้วกัน มาเดี๋ยวเขาเรียกใส่ก่อนได้แบบปึ้ม อุ้ย วีดบุ้ม ตายไปหมดนะครับน้องๆ ก็มาดิ ก็เอาดิครับอุ้ย เคลียร์ละอุตส่าห์ของกัน โอเค พี่ก็จบบ้านไปแล้วครับน้องๆ มันตึงจัดปะล่ะ ทูเลนของพี่อะครับอืม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทูเลนนะเป็นตัวละครที่แบบแก้ทางพวกตัวพิวๆได้นะครับผมเช่นแพนด้านะคอสนะครับ ตัวที่แบบมันชอบแยกทำ wave อะเออตัวเรามันค่อนข้างจะชอบอยู่นะแต่ว่ามันก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เล่นตัวนี้มาแล้วมันจะแก้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะมันก็ขึ้นอยู่กับการดักการ เล่นของเราด้วยนะครับหรือขึ้นอยู่กับฝีมือฝั่งตรงข้ามด้วยนะบางทีเขาอาจจะแบบก็เทพนะครับเขาอาจจะสวนเราตายได้ง่ายๆนะ โอเคทูเลนก็เป็นตัวละครที่แบบ เล่นไม่ยากนะครับแนะนำนะครับถ้าเล่นช่วงต้นเกมอย่าเพิ่งไป fight บ่อยนะถ้าเพื่อนไม่ได้ชงให้จริงๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนเราชงให้เออเออนี้โอเคนะครับมันก็อารมณ์เหมือนแบบเอลสูอะเวลาเพื่อนเก็บมีทรงมีซากให้แล้วมันแบบ ulti ซูมไปหรือเป็นพวกคิวเลนอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างที่ต้องรอจังหวะนะแต่ถ้าเราจะเล่นให้ชัวร์เลยคือเราต้องฟาร์มให้รวยนะครับถ้ารวยก็คือแบกเออสไตล์ช่อง เอ ดี นะน้องๆรวยก็เท่ากับแบกนะครับ ไม่แบกให้ตบเลยแต่ว่าแบกแล้วจะชนะจะแพ้ให้อีกเรื่องแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเรื่องไอเทมนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะ สามสิบสามต่อยี่สิบสาม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะจ๊ะน้องๆหนู ก็ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ